สวัสดีครับ ร้านหมวกกันน็อก Yourhelmet ลาดพร้าว เก้าสิบสาม นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะเอาหมวกกันน็อกตัวนี้มารีวิวครับ นี่เลย Axxis รุ่น Draken ครับผม ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ใหม่ของทางสเปนนะครับ ซึ่งราคาเปิดตัวมาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับผม มีแค่หนึ่งราคานะครับ โดยสีที่ผมจะเอามารีวิววันนี้นะครับ ผมจะเป็นสีมาตรฐานของทาง Axxis เขาเลยก็คือเป็นสีพื้น โดยจะเป็นลายเดียวกันนะครับ ด้านซ้ายมือของผมนะครับ จะเป็นสีเทาดำตัดสีเขียวมะนาวหรือสีฟลูออเรสเซนต์นะครับ ส่วนทางด้านขวามือของผม จะเป็นสีดำตัดแดงแล้วก็มีขีดขาวหน่อยนะครับ โดยโดยลายที่เข้ามาอีกสองตัวที่ผมไม่ได้มาตั้งนะครับ มันจะเป็นลายชื่อลายไวเปอร์นะครับ มันจะเป็นลายปลาปริญญาเนี่ยแหละครับ ตัวสีแบบเขียวมะนาวหน่อยนะครับผมตัดด้วยสีน้ำทะเลสีฟ้าสีน้ำเงินแหละครับ แล้วก็พื้นสีขาว อีกลายหนึ่งจะเป็นลาย Kraken ก็คือเป็นสีด้านนะครับไอ้นี้จะเป็นดำด้านแล้วก็เป็นลายปลาหมึกที่เป็นโจรสลัดสีส้มๆแดงๆหน่อยอะครับผม โดยรายละเอียดหมวกภายนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ตัวชิวหน้าก่อนเลยนะครับ ชิวหน้าที่ให้มาจะเป็นแบบใสนะครับ ซึ่งกัน ยู วี ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงเคลือบสาร anti-scratch ก็คือกันรอยขีดข่วนให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวชิวตัวนี้ก็จะรองรับการยึดแผ่น Pinlock หรือแผ่นกันฝ้าที่เรารู้จักกันนะครับผม ส่วนตัวชิวเนี่ยเราสามารถซื้อเป็นชิวแต่งปรับเปลี่ยนได้ในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิวประหลอด ประหลอดเงินหรือชิวดำนะครับ ส่วนช่องลมด้านหน้านะครับ จะมีทั้งหมด สอง ช่องก็คือตรงปาก หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็ด้านบนศีรษะอีก หนึ่ง จุดนะครับ โดยที่จะเป็นช่องผ่านอากาศหรือ Aerodynamic ครับผม ในส่วนของด้านหลังของตัวหมวกนะครับผมก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์แบบสั้นให้ แล้วก็ช่องลมผ่านอากาศที่มาจากช่องลมด้านบนนะครับ จะเป็นตัวผ่านอากาศมาในจุดของตัวช่องลมด้านหลังนะฮะ ซึ่งน้ำหนักหมวกตัวนี้นะครับ วัสดุที่ให้มาจะเป็นวัสดุเทอร์โมพลาสติกนะครับ ซึ่งหมวกกันน็อกแบรนด์ดังๆ หลายๆแบรนด์ณทุกวันเนี้ยใช้เป็นเทอร์โมพลาสติกทั้งหมดแล้ว เพราะว่าการ safety เนี่ยมันค่อนข้างจะ safety ดีรวมไปถึงน้ำหนักที่ได้เนี่ยมันค่อนข้างจะเบานะครับ ซึ่งน้ำหนักตัวนี้สตาร์ทที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นเองครับผม ขึ้นอยู่ที่ไซส์ของตัวหมวกด้วยนะครับ เพราะตัว Axxis รุ่น Draken เนี่ยครับจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง shelf นั่นก็คือ XS จนถึง M แล้วอีก shelf หนึ่งก็จะเป็น L ถึง XL ครับ มาตรฐานของหมวกตัวนี้นะครับ ก็ต้องเรียกว่าเป็นมาตรฐานระดับโลกเลย ก็คือจะได้เป็นทั้ง อี ซี อี แล้วก็ DOT ครับผม ต้องเรียกได้ว่ามาตรฐานที่ให้มาคุ้มค่ากับราคาที่ได้นะครับ ในราคาเพียงแค่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเอง เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในของตัวหมวกกันน็อกบ้างดีกว่านะครับ ว่าหน้าตาของภายในเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ซึ่งภายในนะครับนวมต้องได้เรียกว่าสัมผัสว่านิ่มมากนะครับ ตัวนี้ใส่สบายนุ่มกระชับนะครับ รวมไปถึงตัววัสดุของนวมนะครับ จะเคลือบสาร anti-bacteria ด้วยนะครับ ช่วยในเรื่องกำจัดสิ่งสกปรกนะครับ หรือแบคทีเรียที่ค้างอยู่ตรงตัวนวมนะครับ สายรัดคางนะครับ จะเป็นแบบมาตรฐานเลยครับ ก็คือเป็นแบบ ดี ดี Ring นะครับ เข้า สองกับ หนึ่ง นะครับ ตัวช่องใส่ลำโพงบลูทูธในของรุ่นนี้จะไม่ได้มีมาให้นะ ต้องต้องอาจจะหาตัว adapt มาเพิ่ม หรือว่าอาจจะต้องคว้านเอาหน่อยนะ แต่ส่วนตัวคิดว่ามันก็ติดตั้งได้ครับ ไม่ได้กดหูมากเพราะโครงก็อยู่ห่างจากหูพอสมควรเลย สำหรับใครที่อยากเข้ามาลองหมวกกันน็อกหรือเข้ามาชมใบจริงนะครับ สามารถ walk in เข้ามาได้ที่ร้านหมวกกันน็อก Your Helmet ตั้งอยู่ซอยลาดพร้าว เก้าสิบสาม ครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลย ส่วนใครที่อยากจะสั่งผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น contact ติดต่อไว้ให้ข้างล่างเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝาก Axxis รุ่น Draken ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube Your Helmet Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ เวลาอัปเดตลง YouTube จะได้รับชมหมวกกันน็อกที่แบบรีวิวครบถ้วนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมร้านหมวกกันน็อก Your Helmet ลาดพร้าว เก้าสิบสาม ต้องขอขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับ สวัสดีครับ